สวัสดีครับ กลับมาพบกับประเด็นร้อนที่ต้องจับตา เมื่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาระอุอีกครั้ง จากคลิปเพียงคลิปเดียว ที่ปลุกเร้าอารมณ์ของคนทั้งสองชาติ ให้ปะทุขึ้นมา เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากชายคนนี้ครับ จ่าครก ทหารกัมพูชาที่ปรากฏตัวในคลิปวิดีโอพร้อมอาวุธ อาร์ พี จี สัญชาติจีนแดง ยืนโพสท่าอย่างหาญกล้ากลางป่า พร้อมประกาศเป็นภาษาเขมรว่า อยากเปิดทหารไทย คลิปนี้กลายเป็นไวรัลในกัมพูชาในชั่วข้ามคืน พวกเขายกย่องจ่าครกผู้นี้ประหนึ่งวีรบุรุษคนใหม่ มีการโพสต์ชื่นชม มอบข้าวของให้ บอกว่าแค่ถือหัวปลีครั้งเดียว ก็ดังกระหึ่มไปทั่วโซเชียล แต่ในมุมมองของฝั่งไทยครับ นี่คือการแอคโชว์ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการยิง อาร์ พี จี ในป่ารกแบบนั้น แค่กิ่งไม้เล็กๆ ก็ทำให้หัวรบเบี่ยงเบนได้แล้ว และที่สำคัญ แรงระเบิดอาจจะย้อนกลับมาโดนพวกเดียวกันเอง ก่อนจะถึงทหารไทยด้วยซ้ำ และล่าสุดครับ เราได้ข้อมูลเชิงลึก เพจชุมชนคนสุรินทร์ได้เปิดพิกัดฐานของทีมจ่าครก พร้อมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง จ่าครก มีชื่อจริงว่าสิบเอกอุเกีย วัย หกสิบหก ปี เป็นถึงรองผู้บังคับกองร้อยน้อย สังกัดกองพลร้อยแทรกแซงที่ เจ็ด ปฏิบัติอยู่ใกล้กับภูผี ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ใกล้ปราสาทโดนตัวและเขาพระวิหาร ตอนนี้คนไทยรู้พิกัดที่ตั้งของเขาอย่างชัดเจนแล้วครับ การกระทำครั้งนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับนักรบชุดดำตัวจริง โดยเฉพาะอดีตทหารพรานจู่โจม กรกฎเกตแก้ว ที่ออกมาเตือนอย่างเผ็ดร้อนว่า ถ้าเป็นยุคก่อน จ่าครกไม่ได้กลับบ้าน เหลือแต่ชื่อกลับไป เขาโพสต์ย้ำถึงความเด็ดขาดของทหารพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม พร้อมคำพูดที่ว่า เสือไม่เห่าเหมือนหมา ถึงเวลาขยำเหยื่ออย่างเดียว นี่ไม่ใช่แค่คำขู่ครับ แต่มันคือคำเตือนจากอดีตนักรบตัวจริง คุณกรกฎยังวิจารณ์ด้วยว่า การเป็นฮีโร่ของกัมพูชา มันง่ายจัง แค่ถือ อาร์ พี จี อวดเบ่งก็ได้เหรียญกล้าหาญ ซึ่งต่างจากของไทย ที่การได้มานั้นยากแสนยาก มีหลักเกณฑ์ชัดเจน ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้ควาย และเพื่อตอกย้ำว่าวีรกรรมที่แท้จริงเป็นอย่างไร เขาได้เล่าย้อนไปถึงสมรภูมิเนิน ห้าสามแปด การรบกับเวียดนามและเขมรเฮงซัมริน สถานการณ์ในตอนนั้น ฝ่ายไทยถูกป้อมปืนกลข้าศึกยิงต้านไว้ จนยึดฐานไม่ได้นานเป็นเดือน ในที่สุด เล็กสิงหะปืนไว และสำรวยลุบบุรี ทหารพรานหน่วยกล้าตาย ได้อาสาเสี่ยงชีวิต คลานเข้าไปตามร่องระเบิด ในขณะที่เพื่อนๆระดมยิงกดข้าศึกไว้ และในวินาทีนั้นเองครับ ข้าศึกโยนระเบิดออกมาจากป้อม แต่ด้วยสัญชาตญาณนักรบ เล็กสิงหะปืนไวคว้าลูกระเบิดนั้น แล้วยัดกลับเข้าไปในช่องปืนกลทันที เสียงระเบิดดังสนั่น ฉีกร่างข้าศึกและทำลายป้อมปืนกลนั้นลง ทำให้หน่วยกล้าตายสามารถยึดเนิน ห้าสามแปด คืนมาได้สำเร็จ แต่เรื่องที่น่าตกใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือแม้จะสร้างวีรกรรมยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับไม่มีทหารพรานในภารกิจนั้นคนใด ได้รับเหรียญกล้าหาญเลยแม้แต่คนเดียว นี่คือสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า การเป็นวีรบุรุษของไทยนั้น มันต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตในสนามรบจริง ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับ ความตึงเครียดยังไม่จบ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธครบมือ รวมถึง อาร์ พี จี พยายามจะเดินเข้ามาในฝั่งไทย แต่ถูกทหารไทยของเราเข้าขัดขวาง และตะโกนบอกให้ถอยกลับไป ขณะเดียวกัน ฝั่งกัมพูชาก็แชร์คลิปอ้างว่าทหารพรานชุดดำของไทย พยายามลุกล้ำเข้ามา แต่ถูกพวกเขาผลักดันกลับไปได้ ในคลิปจะเห็นทหารพรานของเราพูดคุยกับภาษาเขมรอย่างเป็นมิตร แต่จุดที่ทำให้ชาวเน็ตกัมพูชาหลอนกันไปทั้งประเทศก็คือภาพนี้ครับ แม้ทหารพรานไทยจะยิ้มแย้ม แต่สายตาของพวกเขาสังเกตเห็นสิ่งเดียวกัน นั่นคือทหารไทยทุกคนกำปืนแน่น มือของพวกเขาพร้อมที่จะลั่นไกตลอดเวลา คอมเมนต์จากฝั่งกัมพูชาเตือนกันเองว่า มือพวกมันพร้อมตลอด ปืนอยู่ในมือตลอดเลย ฝั่งเรากลับไม่ระวัง อย่าไว้ใจพวกสยาม บางก็บอกว่า เอ็ม สิบหก ยิงได้เร็วกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด มือพวกมันพร้อมลั่นไก นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะดูเป็นมิตร แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเปิดฉากได้ทุกวินาที และนี่คือความหมายของนักรบชุดดำหรือทหารพรานครับ สัญลักษณ์ของพวกเขาคือดาวเหนือที่นำทาง และสายฟ้าพาดที่หมายถึงประสิทธิภาพ โดยคำขวัญที่ว่า รุกเร็ว รบเร็ว ชนะเร็ว ถอนตัวเร็ว ส่วนสีดำบนเครื่องแบบหมายถึงการไว้ทุกข์ให้แก่ตนเอง คือการเตรียมพร้อมที่จะสละชีพได้ทุกเมื่อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย สถานการณ์ชายแดนในขณะนี้ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา เราจะเกาะติดสถานการณ์และนำมารายงานให้ทราบต่อไปครับ